ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายอำนาจจันทางาม
นายวัชรพงศ์ประโค
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี สังกัดเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานี เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 2,639 คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการนายอำนาจจันทร์ผางาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คุณธรรมจริยธรรมงดงาม ล้ำเลิศวิชาการ สืบสานวิถีพอเพียง เคียงคู่สู่มาตรฐานสากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรมนำใจ ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูสถาบัน
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
จากวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน นำไปสู่การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา และพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนในด้านที่ 1 ว่าด้วยการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้วยการใช้นวัตกรรม KPS Square Model ในการบริหารจัดการ นำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งประกอบด้วย KPS ที่ 1 เป็นแนวคิดในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล และ KPS ที่ 2 เป็นผลลัพธ์ที่เป็นเป้าหมายในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล KPS Process ประกอบด้วย K Knowledge Management คณะครูสรุปผลรายงานการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการประกันคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC โดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลายในการเก็บรวบรวมข้อมูล ประมวลผล และนำเสนอข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ P Participation การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาและร่วมกันกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาและกิจกรรมของสถานศึกษา ให้มีความหลากหลาย สนองต่อวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน มีการนิเทศ ช่วยเหลือ กำกับติดตาม อย่างเป็นระบบทั้งภายในและจากผู้เชี่ยวชาญภายนอก ส่งผลให้การบริหารเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ S Standard การบริหารโดยมีการกำหนดเป้าหมายตามมาตรฐาน ผ่านแผนการประกันคุณภาพภายใน และแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ที่ใช้เป็นเครื่องมือกำกับคุณภาพการดำเนินงาน ให้เกิดทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล บนความคุ้มค่าตามบริบทของสถานศึกษา KPS Result K Keep Going คือการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาบริหารการจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามกระบวนการ KPS ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน P Practice วิธีปฏิบัติที่ดี Good Practice หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษา ผ่านความร่วมมือทุกภาคส่วนในการปฏิบัติตามขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานและเป้าหมาย โดยแสดงผลตั้งแต่ระดับบุคคล TSAR กลุ่มสาระการเรียนรู้ DSAR กลุ่มบริหารงาน ASAR และ SAR โรงเรียน ส่งผลให้เกิด SMART ทั้ง 3 มิติตามมาตรฐานสากล ประกอบด้วย Smart School โรงเรียนที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการสถานศึกษา Smart Teacher ครูที่มีความเป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ Smart Student นักเรียนที่มีความเป็นเลิศในด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์